น้องป๊อกมาเร็วมาเร็ว
ครับผม
นี่วันนี้จะพามากินไก่ทอด
ไก่ทอดคือมันข้าวเหนียวไก่
<laughs> ไม่มีข้าวเหนียวเป็นไก่ทอดสไตล์เกาหลีที่แบบมีซอสเป็นซอสที่คลุกไก่เนี่ยมีหลายหลากหลายแบบ
อ่า
ซึ่งจะบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยนะกำลังแบบว่าใส่ปิ๊งปิ๊งเลย
จริงเหรอ
อ่ะยังเป็นนักศึกษาอยู่นะจ๊ะประมาณอยู่อยู่อยู่ปีสองปีสาม
อ๋อกำลังดี
โอ้นี่มาคุยกับน้องเขาเลยดีกว่านี่น้องเฟิร์นนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะน้องเฟิร์น
อันนี้มันรูปเออก็คือนี่อ๋อนี่คือเจ้าของร้านเหรอ
นี่คือเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ
น้องเขารออยู่ข้างใน
ไปข้างในไปคุยข้างในดีกว่าโอเค
ไปข้างในเลย
Check your move and respect your move ขยับเคลื่อนตัว ดิ้นไปขยับไป Check your move respect your move หากเคลื่อนย้ายเคลื่อนตัว สร้างมันใน create ชุดมีอยู่พอไว้
ชื่อเฟิร์นนะคะภูสนาลำแสงสวัสดิ์ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน Dr Crick คลองเรียน สอง ซอย สอง ในหาดใหญ่ค่ะ ที่เราได้เปิดร้านนี้ขึ้นมานะคะ ก็เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารค่ะ ชอบไปลองชิมนู่นชิมนี่ แล้วก็คราวนี้ก็มาลองทำกินเองที่บ้านค่ะ แล้วก็ตอนแรกเนี่ยพอได้ทำเมนูนี้ขึ้นมาเนี่ยก็มองว่า เอ้ย มันน่าจะเอาไปขายได้นะ เพราะว่าเราให้เพื่อนชิมให้คนนู้นชิมอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค ซึ่งตอนแรกเนี่ยร้านของเราก็จะทำได้ ทำเมนูเพียงแค่หนึ่งรสชาติค่ะ ซึ่งก็คือรส original นั่นเองค่ะ ใน signature ของร้านเรานะคะ ก็จะเป็นตัวไก่นี่แหละค่ะ ซึ่งไก่ของเราจะมีสี่รสชาติค่ะ ก็จะเป็นรส original ค่ะ รส spi เอ่อ Korean spicy รส spicy honey แล้วก็รส Korean pizza ค่ะ ค่ะ ซึ่งในรส original เนี่ยจะเป็นรสดั้งเดิมของเรานะคะ เป็น soy garlic ค่ะ แล้วคราวนี้เราก็ทำให้มีความเผ็ดขึ้นเลยกลายเป็น Korean spicy ค่ะ แล้วก็คราวนี้ spicy honey เนี่ยจะมีรสชาติทั้งเปรี้ยวหวาน แล้วก็เผ็ดอยู่ในนั้นด้วยค่ะ แล้วก็รสชาติสุดท้ายเนี่ยจะเหมือนกินไก่พิซซ่านั่นก็คือรส Korean pizza ค่ะ
Your move Check your move Check your move Ah, Check your move and respect your move. One two one two one two ดิ้นไปขยับไป Check your move respect your move Check check.
เมนูแนะนำเพิ่มเติมของร้านเรานะคะ ก็จะเป็นข้าวผัดกิมจิค่ะ ซึ่งกิมจิเนี่ยเราจะทำกันเองนะคะ คิดสูตรกันเองทำกันเองนะคะ แล้วก็มีตัวต๊อกบกกีค่ะ ต๊อกบกกีนี้ก็จะเป็นเมนูที่เอาต๊อกมาผัดกับเหมือนกับเส้นมาม่าของไทยเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเมนูอาหารทานเล่นก็จะเป็นชีสบอลค่ะ ในส่วนของคนที่แบบอยากจะลองหลากหลายในชุดเดียวก็จะเป็นชุดเบนโตะนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีเกี๊ยวนะคะ แล้วก็มีอกสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็ตัวปีกบน แล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ อีกเมนูหนึ่งที่หนูอยากจะแนะนำนะคะ ก็คือสลัดผลไม้ค่ะ ซึ่งสลัดของเราเนี่ยจะน้ำสลัดของเราจะผสมไปด้วยปูอัดแล้วก็ไข่กุ้งค่ะ ความแตกต่างของร้านเรากับร้านอื่นๆนะคะ ซึ่งร้านของเราเนี่ยจะพิธีพิถีพิถันในการทำเมนูออกมานะคะ ซึ่งในตัวการทอดของเราเนี่ยจะมีการควบคุมอุณหภูมิรวมถึงเวลาด้วยค่ะ จะทำให้เนื้อไก่ของเราเนี่ยนุ่ม ส่วนตัวหนังของเราเนี่ยกรอบค่ะค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้มาลองชิมไก่ทอดสไตล์เกาหลี Dr Chick ของเรานะคะสำหรับคนที่ติดตามเพจของเราอยู่ หรือว่าคนที่ยังไม่ได้ลองมาชิมนะคะ ก็อยากจะให้ลองมาชิมกันที่นี่นะคะ ซึ่งร้านของเราเนี่ยจะตกแต่งไปด้วยสไตล์เกาหลีนะคะ แล้วก็มีตุ๊กตามากมายตกแต่งอยู่รอบร้านนะคะ ร้านของเราเนี่ยค่ะจะเปิดในทุกวันค่ะ ยกเว้นวันจันทร์นะคะ เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มค่ะ มากันเยอะๆนะคะ มาลองชิมกันดูได้ค่ะ
พี่ชายอยากกินอะไรฮะ
อยากกินอันนี้ค่ะ
อันนี้มันคือ spicy honey ฮะ
กินกินเอาเอาอันเนี้ยอยากลอง
อ่า นิมนต์ครับ ไก่อ่ะกินอ่ะช้อนกับส้อมอ่ะมันจะแบบไม่อร่อยเพราะว่ามันแบบไม่ถึงของอ่ะ
แต่มือจะเปื้อนไง
มือเปื้อนไม่ต้องกลัวครับร้านนี้เรามีทิชชู่ให้ อ๋อถุงมือฮะ
เฮ้ยจริงดิไม่ธรรมดานะคะคุณ
ไม่ต้องกลัวมือเลอะ
เลอะแน่ๆใช่ไหม ไก่อะ
<laughs> นิ้วสั้น เหลือเยอะเลย มีไซส์ เอ็ม ไหม
เห็นแต่พวยควันที่ลอยขึ้นมาจากปล่องไฟฉันร้องเพลงฉันเต้นรำไปตามจังหวะของรถไฟสถานีต่อไปจะเป็นอย่างไรฉันคง ฉันคงต้องลุ้นกันต่อไป
จากที่ผมยืนมองไปสู่ที่ที่ผมค้นหาถ้าจะเดินไปชีวิตมันสั้นกว่าอีไม่เหลือเวลาจะนั่งเรือบินก็แพ้แค่เบียร์ไปกินข้าวแกงที่ว่าเลยตัดสินใจนั่งรถไฟออกจากชานชาลาไม่ใช่รถไฟฟ้าวนไปวนมาในเมืองจนเพลินไม่ใช่รถไฟฮอตีลังกาคดไปคดมาพนันก็เสียวเกินแต่เป็นรถไฟหวานเย็นนั่งคู่กันมากับความฝันนำผมไปสู่ความเป็นจริงกับสิ่งที่ผมต้องเผชิญ
ลุงเจริญพอฉันส่งเงินมาให้ไอ้ลูกรักพ่อก็พูดประจำว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนักแต่ตกกลางค่ำกลางคืนไอ้เราก็ออกไปคึกคักไอ้เรียนนะเรียนแต่เรียนแบบเราเรียนเป็นพักๆไอ้สิ่งที่ปั้นเอาไว้ถ้าเราจะตามมันไปก็เล็กน้อยเติมพลังชีวิตให้สู้ต่อไปก็คงจะไม่ต่างจากรูทบอยออกไปลองออกไปทำออกไปลองไป
ใช่
อืมก็กินเสร็จแล้วก็แวะมาล้างมือไง
ผมไม่เห็นล้างเลยเช็ดน้ำก็ได้มันไม่ต้องล้างก็ได้ไงเพราะมันมีถุงมือ
<laughs> ใช่ แต่ว่าแหมดิฉันนิดนึงเมื่อกี้ดิฉันก็แอบจับก็นั่นแหละ
อ่า
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะ ก็มาลองรับประทานไก่ที่นี่กันได้
ครับ
มีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะคะ เพราะนอกจากไก่ก็ยังมีอาหารอื่นๆอีกเนาะ อร่อยอร่อยหลายๆอย่างเลย
เกี๊ยวซ่าก็อร่อยยกเว้นสลัดสลัดผลไม้
ที่ไม่อร่อยเพราะ
หมอไม่ให้กิน
<laughs>
หมอห้ามกินผักผลไม้
น้องป๊อกไม่ได้กินนะคะเพราะว่าดิฉันกินหมดนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากสำหรับสลัดสลัดผลไม้ไข่กุ้ง ไข่กุ้งเป็นเป็นซอสที่มีไข่กุ้งกับปูอัด
ผมกินแล้วแหละกินแต่แบบกินแต่น้ำสลัดกับไข่กุ้งนะ
อร่อยอร่อยจ้ะว่าแล้วทำไมไข่กุ้งหายนั่นแหละคุณผู้ชมสามารถมาได้นะคะที่ร้าน Dr Chick เปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่ม แล้วก็พี่เขาฝากนิดนึงว่าถ้ามาศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะ
อ่า ที่นี่เขามีนี่ด้วยนะแบบสอนสอนภาษาอังกฤษข้างบน
อ๋อใช่ข้างบนเนี่ยมีสอนพิเศษด้วยก็น้องๆหนูๆก็ลองแวะเวียนมาดูแล้วกันเก๋
ได้ทั้งอิ่มท้องแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย
เอาล่ะคุณผู้ชมดีกว่างั้นเราตอนนี้ลากันไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปตามจังหวะของรถไฟสถานีต่อไปจะเป็นอย่างไรฉันคง ฉันคงต้องลุยกันต่อไป